เบียร์ลาวนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วครับ โดยชาวฝรั่งเศสถือหุ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรก ตอนนั้นนะครับเขาใช้ชื่อว่าลารู แปลว่าถนนครับในภาษาฝรั่งเศส จากนั้นรัฐบาลก็ได้มีการซื้อหุ้นทั้งหมด กลายมาเป็นกิจการของรัฐครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเบียร์ลาวในเวลาต่อมาครับรัฐบาลลาวได้ทำการแปรรูปโรงงานเบียร์ลาว แล้วก็เปิดทางให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือหุ้นเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตให้ดียิ่งขึ้น โดยผู้ลงทุนช่วงแรกก็คือกลุ่มทุนไทยครับที่ชื่อว่าอีตันไทยและล็อกซ์เล่นั่นเองครับ เวลาต่อมานะครับก็มีกลุ่มทุนใหญ่อีกหนึ่งกลุ่มทุนก็คือ ที ซี ซี ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ควงแขนมากับกลุ่มคลาวส์เบิร์กครับถือหุ้นในเบียร์ลาวคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่กลุ่มเบียร์ช้างแล้วก็คลาวส์เบิร์กนั้นต้องมีอันต้องแยกทางกันนะครับนายเจริญก็ต้องถอนหุ้นออกไปจากเบียร์ลาวทำให้สัดส่วนการถือหุ้นณปัจจุบันนี้เป็นของรัฐบาลลาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และของกลุ่มคลาวส์เบิร์ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีการถือโอกาสปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่รวมถึงผลิตภัณฑ์ของเบียร์คลาวส์เบิร์กนะครับได้มีการจัดจำหน่ายในลาวเป็นเบียร์ต่างชาติยี่ห้อแรกด้วยนะครับรวมถึงเพิ่มสินค้าใหม่ก็คือเบียร์ลาวไลท์ซึ่งมีแอลกอฮอล์ดีกรีที่น้อยลงครับทั้งนี้สโลแกนของเบียร์ลาวถือได้ว่าเก๋ไก๋ไม่เบาเลยนะครับนั่นก็คือเบียร์ลาวเบียร์ของคนลาวคนจริงใจกลยุทธ์การทำตลาดของเขาถือได้ว่าเรียบง่ายครับแล้วก็มุ่งเน้นกับคำว่าเบียร์ลาวเป็นของคนลาวทุกคนและเป็นความภาคภูมิใจของคนลาวจึงไม่แปลกนะครับที่เบียร์ลาวนั้นจะเป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่าของชาติล่าสุดในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศลาวเขาเป็นเจ้าภาพเมื่อสามปีที่แล้วเบียร์ลาวก็ได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่และก็ใช้แคมเปญโฆษณาว่าสู้เพื่อลาวทุ่มเทเพื่อลาวเพื่อเป็นการประกาศตัวสู่ภูมิภาคครับแต่รูปแบบของการทำตลาดของลาวนะครับยังคงอยู่กับกรอบของศีลธรรมอันดีนะครับแม้ว่าจะมีการแจกปฏิทินของแถมเหมือนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้ออื่นๆแต่จุดประสงค์ของเขาก็คือว่าส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมของลาวมากกว่าการแจกภาพวาบหวิวต่างๆนะครับกล่าวได้ว่าเบียร์ลาวนั้นเป็นส่วนผสมอันลงตัวของความเป็นชาติลาวครับ